ในยุคพ.ศ. 2500 ในภาคกลางมีลักษณะอย่างไรนะครับ ชิ้นแรกเลยก็คืออันนี้ไม้ดักแมลงนะครับ ชิ้นนี้นี่อายุประมาณเป็น100 ปีแล้วนะครับ เป็นไม้ไผ่นะครับ มีความยาวประมาณสัก60 เซนติเมตรนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ด้านกว้างประมาณนิ้วครึ่งนิ้วครึ่งนะครับ แล้วก็มีการเจาะรูพรุนๆเอาไว้นะครับ โดยทั้งเจาะไว้ทั้งหมด3ด้านนะครับ ด้านที่1ใช่ไหมครับ ด้านที่2ใช่ไหมครับ และด้านที่3ส่วนด้านที่4นั้นจะเรียบๆนะครับ แล้วก็สังเกตนะครับว่าเป็นรู ไม้นี้ใช้ทำอะไรครับ ใช้ในการดักแมลง ในอดีตนั้น สมัยก่อนนั้นยาฆ่าแมลง ยังไม่ค่อยมีการใช้นะครับ แมลงในสมัยก่อนก็เป็นพวกตัวเลือดรอเรือนะครับ ตัวเลือดนะครับ แล้วก็ตัวเห็บพวกนี้นะครับ ก็จะอาจปะปนเข้ามาในที่นอนของชาวบ้านได้นะครับ ยาที่ใช้ในการฆ่าแมลงในสมัยก่อนนั้น อย่างดีที่สุดก็คือยาฉุนนะครับ ยาฉุนก็คือบุหรี่นี่แหละครับ เอามาละลายน้ำแล้วก็มาหยอดตามร่องกระดานนะครับ แล้วก็จะช่วยไล่แมลงได้ แต่ก็ไม่ดีเท่าไหร่นักนะครับ เพราะในสมัยก่อนนั้นก็ใช้มุ้งก็คือผ้าบางๆนะครับนะที่เป็นผ้าฝ้ายนะครับ ไม่ใช่ผ้าไนล่อน เพราะเป็นผ้าฝ้ายเมื่อประชาชนหรือเจ้าของบ้านนอนไป มันก็จะมีเหงื่อนะครับ มีสะเก็ดนะครับ มีเศษของผิวหนังตกอยู่ตามที่นอน มันก็เป็นอาหารอย่างดีของตัวไร แล้วก็เลือดนั้นเป็นตัวเป็นสัตว์นะเป็นแมลงนะครับ ใหญ่ก็ประมาณสัก หัวไม้ขีดนะครับนะฮะประมาณหัวไม้ขีดนะครับ หรือว่าประมาณครึ่งของไม้จิ้มฟันนะครับ ตรงไม้จิ้มฟันนะฮะตรงนั้นขนาดนั้นนะครับปลายไม้จิ้มฟันนะครับ มันก็จะซุกซ่อนอยู่ในที่อับๆนะครับ แล้วก็ออกมากัดแล้วก็ดูดเลือดของคนที่นอน เพราะฉะนั้น ชาวบ้านเขาก็เลยใช้วิธีการที่จะให้มันประสอดกับ ธรรมชาติ ก็คือตัวเลือดนั้นมันชอบจะซุกซ่อน ก็เลยให้ทำที่ให้มันซุกซ่อนซะมันอยู่ในรู นะฮะเอาไว้ในที่นอนนั้นประมาณสัก7 วัน 8 วัน แล้วหยิบออกมาหยิบมาแล้วก็มาเคาะนะครับเอามาเคาะก็คือเอามาตีกับไม้ป๊อกเห็นไหมฮะตัวเลือดก็จะร่วงลงมา แล้วก็ตีทางนี้ก็จะร่วงลงมาที่มันอยู่ในรูก็จะร่วงลงมา ก็เป็นการฆ่าไปตีในน้ำมันก็ตาย เป็นการใช้ภูมิปัญญาในการที่จะกำจัด ปัจจุบันนี้มันก็คงไม่ใช้แล้ว เพราะว่ามียาฆ่าเชื้อโรคโทษครับ มียาฆ่าแมลงที่มีประสิทธิภาพ ยาฆ่าแมลงที่มีประสิทธิภาพมากเท่าไหร่ก็จะเป็นอันตรายของมนุษย์มากเท่านั้น นั่นนี่คือไม้ดักแมลงนะครับ ชิ้นต่อไปก็คือครกนะครับ ครกที่ทำด้วยไม้ ขอเอียงให้ดูนิดนึงก็แล้วกันนะครับ ทำด้วยไม้เนื้อแข็งนะครับ ดูลักษณะแล้วก็คงจะมีอายุเป็น100 ปีเหมือนกันนะครับ ครกนี้เอาไว้สำหรับในการตำหมากนะครับ ไม่ใช่ตำหมากนะครับ ก็คือหมายความว่าชาวบ้านเนี่ยในอดีตนั้นก็จะกินหมาก หมากก็ประกอบด้วยตัวหมากใช่ไหมครับ หมากตัวผลหมากนะครับ แล้วก็พลู แล้วก็ปูนแดง ปูนแดงนั่นเกิดจากปูนขาวนี่แหละครับ เอามาผสมกับขมิ้น มันก็จะกลายเป็นปูนแดง ตามภาษิตที่ว่าขมิ้นกับปูน ผสมกันมันก็จะเกิดเป็นสีสันขึ้นมาเลย ปูนขาวก็เป็นสีขาวใช่ไหมครับ ขมิ้นเป็นสีเหลืองใช่ไหมครับ พอถูกกันแล้วปั๊บมันกลายเป็นสีแดง มันเกิดปฏิกิริยาขึ้นมา แล้วก็เอาปูนนั่นแหละครับ มากินกับหมากนะครับ ทาเข้าไปที่ใบพลูแล้วก็เคี้ยว แต่ในบางครั้ง คนเฒ่าคนแก่เคี้ยวไม่ไหวก็จะไม่ต้องมาตำก่อนนี่คือครกตำหมากนะครับและบางครั้งมันก็อาจจะเป็นช่วงที่หมากขาดแคลนในฤดูแล้งหมากก็ไม่มีหมากดิบคือหมากสดหมากที่เป็นหมากสดไม่มีเขาก็ตากแห้งเอาไว้ก็คือเอาผลหมากเนี่ยทั้งผลเนี่ยมาตากให้มันแห้งพอมันแห้งมันก็แข็งใช่ไหมครับพอมันแข็งเสร็จจะมาเคี้ยวก็ไม่ได้มันก็ต้องตำก่อนแล้วครับตำให้แหลกก่อนนะครับแล้วก็เข้าปาก หรือบางครั้งเขาก็อาจจะเอาผลหมากเนี่ยมาหั่นเป็นแว่นๆบางๆอย่างนั้นพอเคี้ยวได้นะครับสำหรับคนกินหมากที่ มีฟันยังพอใช้ได้อยู่ก็เคี้ยวได้แต่คนแก่มากๆแล้วมันก็เคี้ยวไม่ได้นะครับนี่ก็คือครกตำหมาก อันนี้ก็คือเคี่ยนหมากครับเคี่ยนหมากเป็นลักษณะของเคี่ยนหมากของภาคอีสานนะครับเขาก็จะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมนะครับแต่เป็นไม่ใช่สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูคือเฉียงๆกันนะครับโทษครับเป็นสี่เหลี่ยมเฉียงนะครับข้าวหลามตัดนะครับก็จะมีฝา ฝาเปิดได้ทุกช่องเลยนะครับเปิดได้ทุกช่องแต่ละช่องนั้นก็จะเป็นลักษณะของการใส่ อาจจะเป็นใส่หมากก็ได้ใส่บุหรี่ยาส่งยาเส้นอะไรก็ได้นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับก็เป็นเครื่องมึนเมาอย่างหนึ่งนะครับของคนในอดีตในโบราณนั้นนะครับ สังเกตไหมครับในศีลข้อ5สุราเมรยมัชฌะปมาสุราก็คือสุรากันนะครับสุรากัน สุราเมลัยนะครับเมลัยก็คือสุราที่เป็นสุราแช่คือเบียร์ สุราเมรยมัชฌะมัชฌะคือของมึนเมาทั้งหลายอันได้แก่บุหรี่หมากยาเสพติดนะฮะนี่คือมัชฌะนะครับก็เป็นทั้ง3ตัวนี้นะครับปัจจุบันก็เลิกแล้วนะครับบุหรี่ก็มีการรณรงค์เพราะว่ามีผลร้ายต่อสุขภาพนะครับอันนี้ก็เป็นหมากเหมือนกันครับหมากก็เลิกไปนานแล้วโทษครับ ก็กำลังจะเลิกนะครับขณะนี้ก็จะเห็นนะครับภาพข่าวในประเทศพม่า ประชาชนพม่าเคี้ยวหมากกันเยอะนะครับรัฐบาลก็ออกกฎหมายห้ามบ้วนน้ำหมากนะครับในที่สาธารณะ ของเราก็มีสมัยท่านจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์มาตั้งสมัยจอมพลปแล้วนะครับก่อนพ.ศ. 2495อีกนะครับที่ให้ตัดต้นหมากออกหมดทั้งประเทศไทยนะครับสมัยจอมพลปให้ประชาชนเลิกกินหมากใครมีหมากเป็นผิดกฎหมายแต่ตอนหลังก็ผ่อนคลายนะครับผ่อนคลายปัจจุบันนี้คนไทยก็ไม่ค่อยนิยมกินหมากแล้วครับเหลือแต่ผู้เข้าผู้แก่นะครับอันนี้เป็นกล้องยาสูบเป็นกล่องยาสูบครับนะฮะก็จะเป็นกล่องที่มีลักษณะสี่เหลี่ยมนะครับ ใช้หนุนศีรษะแทนหมอนได้นะครับและขณะเดียวกันก็มีช่องนะครับที่สำหรับใส่ นะ ใส่อะไรครับใส่พวก ยาฉุนยาสูบแล้วก็ไม้ขีดแล้วก็ กระดาษสำหรับมวนสูบหรืออาจจะเป็นใบตองหรืออาจจะเป็นใบจากนะครับ สังเกตฮะสบายเลยนะครับ สูบบุหรี่แล้วก็เอาศีรษะหนุนเป็นเอานี่แทนหมอนและสิ่งที่จะเสพก็อยู่ในนี้ <laughs> เป็นลักษณะของการสรรหาอุปกรณ์ที่จะมันบำเรอบำรุงความสุขในทางที่ผิดของคนในอดีตเพราะฉะนั้นเรื่องวัฒนธรรมนั้นอย่าไปเชื่อว่าคนในอดีตนั้นทำอะไรมาแล้วเราต้องทำตามไม่ใช่เรามีสมองกลั่นกรองในอดีตนั้นประชาชนเขาอาจจะไม่เข้าใจไม่รู้ข้อมูลต่างๆว่ามันมีโทษมีพิษมีภัยอย่างไรปัจจุบันเรารู้แล้วนะครับ เราก็ต้องหยุดนะครับแล้วก็ลดละเลิกมันเสียนะครับอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ในอดีตนะครับอันนี้ก็เป็นตะเกียงเขาเรียกว่าตะเกียง โป๊ะนะครับตะเกียงป่องตะเกียงป่องนะครับเราได้เคยอธิบายเรื่องตะเกียงไปแล้วใช่ไหมครับทบทวนนิดนะครับอันนี้ก็จะเป็นปล่องนะครับที่ทำด้วยแก้วนะครับผมวางไว้ก่อนนะครับตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะสามารถเปิดได้นะครับเปิดได้เปิดขึ้นมาหมุนออกมาได้ มันก็จะเป็นฐานที่ตั้งอันนี้ก็ใส่น้ำมันอันนี้ก็จะเป็นฝาสำหรับเติมน้ำมันก๊าซลงไป ตรงนี้ก็จะเป็นไส้ ไส้ <coughs> ก็จะมีที่หมุนให้ไส้มันขึ้นมาไส้ตรงนี้ยาวประมาณ1นิ้วนะครับไอ้โทษครับกว้างประมาณ1นิ้วยาวลงไปขดอยู่ในตะเกียงนี้แล้วปลายมันโผล่ขึ้นมา แล้วก็ให้มันชุ่มน้ำมันแล้วก็จุดพอมันจุดเสร็จถ้าไส้มันสั้นแล้วก็หมุนให้ไส้มันขึ้นมานะครับและในขณะเดียวกันนะครับ เมื่อไฟมันลุกแล้วเนี่ยน้ำมันเนี่ยนะครับมันจะถูกดึงขึ้นมาตามไส้ตะเกียงในระยะที่ไม่ยาวนักนะครับถ้ายาวๆไปเนี่ยมันดึงไม่ถึงหรอกนะครับมันก็จะไหม้แล้วก็ซึมขึ้นมาซึมขึ้นมานะครับแล้วก็มี อากาศเข้าด้านล่าง อากาศเข้าด้านล่างนั้นก็จะทำให้เกิดการเผาไหม้ที่สมบูรณ์ขึ้นถ้าอยู่อย่างเนี้ยไฟจะไม่สวยมันจะไฟออกแดงๆมีควันเพราะมันระเหยออกไปเขาต้องมีปล่องครับปล่องนั่นก็คือครอบให้เกิดการไหม้โดยสมบูรณ์ นะฮะเกิดการลุกไหม้โดยสมบูรณ์มันก็จะเกิดเป็นลักษณะของเปลวไฟที่สีนวลขึ้นนะครับและขณะเดียวกัน ความสว่างมันก็ทำให้ปล่องนี้สว่างมันเพิ่มความสว่างมากขึ้นไปอีกหลายเท่านะครับนี่ก็เรียกตะเกียงปล่อง ตะเกียงแบบนี้ก็เป็นตะเกียงที่ค่อนข้างที่จะเป็นผู้มีฐานะนะครับในอดีตที่เขาใช้กันเพราะนั้นการ ใช้ไปนานๆแล้วมันเกิดจะมี ควันนะครับเขม่าจับที่บริเวณด้านในก็ต้องเอาไปล้างน้ำก็ออกแล้วนะครับ อันดับต่อมาครับก็คือกระติกน้ำร้อนที่ผมเคยได้พูดไปแล้วนะครับว่า ปัจจุบันเราใช้กาต้มน้ำร้อนไฟฟ้าเราต้องใช้ไฟฟ้าอยู่ตลอดเวลา ในอดีตนั้นเขามีการต้มน้ำตอนต้มน้ำเสร็จแล้วก็เอามาใส่ไว้ในกระติกน้ำร้อนนี้นะครับ ก็ความจุประมาณอยู่ที่ประมาณลิตรเศษใช้ในยามจำเป็นนะครับต้องใช้น้ำร้อน กระติกนี้ก็ด้านนอกก็ประกอบไปด้วยโลหะใช่ไหมครับมีหูหิ้วแล้วก็มีหูจับนะฮะ เป็นโลหะและข้างในนี่จะเป็นแก้ว แก้วนี้จะเป็นแก้ว2ชั้นเคยอธิบายไปแล้วใช่ไหมครับมันเป็นแก้ว2ชั้นระหว่างชั้นของแก้วนั้นจะเป็นสูญญากาศเราเทน้ำร้อนลงไปความร้อนมันก็จะอยู่ในกระเป๋าด้านในไม่สามารถจะถ่ายทอดไปยังกระเป๋าด้านนอกได้เพราะมันมีสูญญากาศและขณะเดียวกันก็มีฉนวนปิดตรงนี้เอาไว้นะฮะมันก็ไม่ออกขนาดมีฝาปิดตรงนี้นะฮะฝานี้ใช้เป็นถ้วยได้ครับ เมื่อเปิดจุกแล้วนะครับเราต้องการน้ำร้อนเราก็เท ใส่ไปในกระป๋องนี่แล้วก็เอาไปใช้นะครับพอเลิกใช้เสร็จเราก็เอามาปิดเอาฝามาปิดนะครับแล้วขณะเดียวกันก็ปิดฝานี้ซะนะครับมันก็ทำให้เราประหยัด พลังงานในการทำความร้อนเราไม่ต้องการใช้น้ำร้อนอยู่ตลอดเวลาถูกต้องไหมครับทำไมเราต้องเสียบปลั๊กตั้งน้ำร้อนเอาไว้นะครับแล้วเราบอกว่าไม่เป็นไรเราเสียค่าไฟอันนั้นก็ไม่ถูกครับมีสตางค์เสียค่าไฟคิดอย่างนี้ทุกคน พลังงานไฟฟ้าก็จะหมดสิ้นเปลืองไปนะครับโดยไม่จำเป็นนะครับทั้งที่มันเป็นอย่างนั้นนะครับอันดับต่อมาก็คือหมอนนะครับ หมอนใบนี้นะครับก็ เคยเห็นมาแล้วนะครับในเรื่องของหมอนนะครับมีการถักทอขึ้นมาเป็นผ้าแล้วเย็บเป็นหมอนภายในบรรจุด้วยนุ่นนะครับนุ่นคืออะไรครับ นุ่นก็คือพืชชนิดหนึ่งเป็นพืชที่เป็นไม้เนื้ออ่อนลำต้นจะอวบนะครับแล้วออกดอกปีละครั้งเมื่อออกดอกมาแล้วนะครับก็จะพัฒนาเป็นฝักฝักก็จะยาวประมาณคืบหนึ่งนะครับ เปลือกมันจะแข็งนะครับเมื่อแกะออกมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นพูพู พูพูนะครับก็เป็นนุ่นมีเม็ดผสมอยู่เขาก็ต้องมาเอาใช้อุปกรณ์ในการปั่น ให้เนื้อนุ่นนั้นแยกออกจากเม็ดแล้วเอาเนื้อนุ่นนั้นมายัด ไว้ในนี้นะครับมันก็จะทำให้ หมอนนั้นนิ่มนะครับแต่ในปัจจุบันนี้เราไม่รู้ครับว่าข้างในเนี่ยเป็นนุ่นใช้แล้วหรือไม่ ถ้าเป็นนุ่นใช้แล้วเนี่ยอันตรายเพราะมันการสะสมจากคนที่ใช้หมอนตัวนี้มานานแล้วก็เอามาอัดใหม่เราไม่รู้อันนี้อันตรายแต่ในปัจจุบันนั้นนุ่นมีราคาแพงเขาก็ใช้วัสดุวิทยาศาสตร์ อาจจะเป็นเรื่องใยสังเคราะห์อันนี้ค่อนข้างปลอดภัยหน่อยเพราะใยสังเคราะห์นั้นราคามันถูกครับ แล้วไม่ต้องมารีไซเคิลใหม่ทำได้เลยแต่มันก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของสารเคมีติดตามมาอันนั้นก็ต้องพิจารณาให้ดีนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับพิจารณาให้ดีในการใช้ด้วยนะครับ ชิ้นส่วนอุปกรณ์ต่อมานะครับที่ใช้ประจำบ้านเพียงแต่เป็นตัวอย่างเท่านั้นนะครับชิ้นต่อมาก็คือ กระบอก ทำจากไม้ไผ่เนี่ยมันจะเป็นท่อนเดียวกันนะครับไม้ไผ่นี่เป็นท่อนเดียวกัน แล้วเขาก็มีการตัดนะครับโทษครับไม้ไผ่คนละป้องนะครับคนละป้องอันนี้ก็ป้องหนึ่งนะครับอันนี้มันก็ป้องอยู่ทางด้านโคน คนละป้องกันเขาก็ตัดนะฮะทางนี้ให้มันตันตรงข้อ แล้วก็คงรูปลักษณะของไม้ไผ่ไว้เหมือนเดิมกว้างยาวตามต้องการ แล้วก็เอาเลื่อยมาเลื่อย แล้วก็ตัดถากลงไปให้มันเป็นลักษณะของ เล็กลงแล้วก็ไปเอา ป้องไม้ไผ่ป้องหนึ่งที่อยู่ด้านโคนนะครับเอามา คว้านด้านในให้มันสามารถครอบไปได้ เพราะฉะนั้นข้างในนี้ก็สามารถที่จะบรรจุอาจจะเป็นสิ่งของมีค่าหรืออาจจะเป็น ยาเส้นหรือเอกสารนะครับถ้าเป็นลักษณะอันใหญ่หน่อยก็อาจจะเป็นเอกสารนะครับเอกสารนะครับเอกสารนะเหมือนกันนะครับใส่เข้าไป เป็นโฉนดที่ดินหรือเอกสารสำคัญสัญญาป้องกันแมลงนะครับแต่คงไม่ป้องกันน้ำนะน้ำก็คงจะเข้าไปได้นะครับถ้าใหญ่หน่อยก็จะเป็นลักษณะเช่นนี้นะครับ นะ เป็นกระบอกใส่เอกสารแต่ปัจจุบันนี้นะครับก็คงจะใช้เป็นกระบอกโลหะเป็นพลาสติกหรืออาจจะเป็นลักษณะของ โลหะที่ทนหน่อยนะครับ ชิ้นต่อมาก็คือนมไม้ อันนี้ใช้สำหรับหนุนศีรษะก็ได้ครับ เวลานอนหงายแล้วเอานี้ขัดเข้าไปด้านหลังแล้วก็ให้สองปุ่มนี้อยู่ตรงมันเอวแล้วก็เป็นการนวดนะครับหรืออาจจะวางไว้ตรงท้องขาแล้วนวดก็ได้นะครับนมไม้อันนี้ก็เป็นหมอน <coughs> หมอนไม้นะครับที่เราเคยเห็นทั่วไป ปกติก็เก็บพับเก็บแต่ถ้าจะใช้ก็กางออกมา ปกติก็ทำจากไม้ชิ้นหนึ่งครับไม้ชิ้นนี้แล้วก็มีการเลื่อยตัดแต่งออกไปนะครับนะให้มันเป็นลักษณะของ เป็นชิ้นเดียวขัดกันอยู่อย่างนี้อันนี้ก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญาอันหนึ่งนะครับ มันก็เป็นหมอนได้ นี่ก็กว้างหน่อยนะครับเตี้ยหน่อยนะครับรองรับได้ถึงบริเวณด้านบนของศีรษะแต่ถ้าอยากให้สูงครับก็กลับด้านแต่อยากให้สูงก็กลับปรับได้ฮะปรับขึ้นมานี่มันก็จะสูงถ้าขยับมาก็จะเตี้ยนี่สูงนะครับสูงนี่เตี้ยนะครับนี่เตี้ยนะครับมันก็ปรับได้นะครับเป็นหมอนนะครับ ในช่วงนี้ก็คงพักไว้ก่อนนะครับ